ดูไป เต็มเลยอ่ะ อืม บอกเลยไทเฮมันจริง หน้าล้ำไปนิดนึง โอเค โอเค ได้อยู่
砲兵隊を呼んでくれ。
เอาจริงอย่าบอกนะว่าเพื่อนลง airstrike บ้านนี้มีจุดเกิด ผมว่าเราต้องยิงระวังหน่อยแล้วเพราะเราไม่มี engineer กระสุนเราจะหมดก่อนแล้วเนี่ย อ่า รถเกิดผมพังว่ะแสดงว่าศัตรูน่าจะไปแฟงด้านหลังด้วย รอดูให้แน่ใจก่อน
砲兵支援が必要だ。
อืม ระเบิดทะลุบ้านมาได้ไงวะเนี่ย
砲兵隊、広場を砲撃してくれ。
了解。砲撃確認。
เจอพวกหนึ่งแล้วนี่ด้านหลังนี่ โอ้โห ติดตัวเลยเหรอโอ้โห artillery อ๋อต้องทำใจหน่อยนะเพราะ squad นี้ผมยังไม่ได้อัพพวก perk คุมปืนคุมอะไรเลย ตรงนั้นมี เอ เอ มาให้เพื่อนเห็นก่อนว่ามี เอ เอ โอ้โหเรียบร้อย กับตรงนั้น พวกเล่น mortar เห็นก่อนต้องคมกว่านะพวก จุดเกิด โอ้โห ไม่มี perk ก็ต้องค่อยๆคออย่างนี้แหละ <laughs> อันนี้มันเอายี่สิบมิลยิงผมนะผมจะรอให้ยี่สิบมิลลูกมันหมด โอ้โหไม่หมดว่ะ ผมเปลี่ยนสควอตเลยแล้วกัน มันหมดแล้วอะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมวาง เอ เอ ไว้ตรงนี้แล้วก็จะไปยึดบ้านนั้น ศัตรูเห็นแล้ว ศัตรูมาแล้วหลังวะ ศัตรูมันอ้อมมาวางจุดเกิด จบเลย ชิบหายแล้วไง เราจะ ไปเกิดจุดนี้ของเพื่อนนะเรารู้แล้วแหละศัตรูมาด้านหลัง โอเค แต่จุดเกิดเราข้างบนนี้ยังมีอยู่ เล่นได้เล่นได้ วิ่งมากันเยอะเลยอ่ะ ไม่ทันว่ะตัวนี้ โอ้โหไม่ทันเขาอีก แล้วเราก็จะ ไปแนวหลังเราตรงนั้น ประตูมันอ้อมไปวางจุดเกิด นั่น พวกยิงลูกระเบิด มองไม่เห็นแล้วนะถ้าไม่สังเกตดีๆแอบอยู่ในหญ้าอย่างเงี้ย ยิงทิ้งไปเลย ถ้ามีกับระเบิดก็จะใช้อยู่นะแต่นี้ไม่มี ว้าวดีนะเพื่อนวางกล่องกระสุนไว้บ้านนี้ ข้อเสียเดียวของไทเฮก็คือกระสุนมัน กระสุนมันน้อยเกินไปสำหรับการที่แบบ fire rate มันขนาดนี้แล้วความสนุกมันขนาดนี้ โอ้โหไม่ทัน เอารถเกิดไปเติมจุดด้านล่างก่อน จริงๆผมผมแนะนำว่าเราไม่ควรเรียก air strike นะหมายถึงว่าเรดิโอที่เรียกพวกเครื่องบินทิ้งระเบิดห้าลำมา อันนี้ผมไม่แนะนำ เพราะว่ากว่าที่เครื่องบินจะมาถึงอ่ะมันใช้เวลาและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เครื่องบิน ตอนเนี้ยอย่างอย่างอย่างแมตช์เนี้ยแมตช์เนี้ยเครื่องบินของทีมเขาเนี่ยของน่านฟ้านะ เพราะงั้นโอกาสน้อยมากเลยที่แบบ เครื่องบินของเรามันจะมาถึงครบทั้งห้าลำอะ เพราะงั้นไม่แนะนำไม่แนะนำให้เรียกถ้าเรียกเรียก air strike พวกไอ air strike ปกติดีกว่า พวก artillery สิ air strike กับพวกเครื่องบินดีกว่า
歩兵支援が必要だ。
ถ้าเราเสียจุดนั้นไปเรายังมีจุดนี้อยู่นะ ใครแบกกระเป๋าถังก๊าซนี่คือต้องรีบยิงก่อนเลย อุ้ยอื้อหือ โอเคเจอละ
歩兵隊を呼んでくれ。
เราเล็งมาเนี่ยมันอยู่จุด นี้ ลงประมาณตรงนี้
了解。砲兵隊撃て。
นี่นะ โอ้โหไม่ทันว่ะ เอาตัวนี้เคลียร์เลยแล้วกัน โดน อุ้ยสี่คน <laughs> แปลว่าจุดเกิดอยู่ข้างในนี้
ああ、
ผมไปกันจุดก่อนดีกว่า ไม่ทัน นิ่งไว้ นิ่งไว้ สงบไว้ นะโมพุทธายะ โอ้ยมันเห็น ดูซิว่าเราจะเข้าไปทันหรือเปล่า ทหารราบเก้าตัววิ่งไปเคลียร์จุดจุดเนี้ย
よし、陛下のために。
ทัน ทันอยู่ นิดเดียว นิดเดียว โอเค มีรถถังเชอร์แมนอยู่คันหนึ่ง
よし、地点を防衛するんだ。
ร้อยห้า
<laughs>
โอ้โหประตูอยู่ในรูนี้เพียบเลย ดูดิ ดูไป เต็มเลยอ่ะ อืม บอกเลยไทเฮมันจริง เรารู้ว่าจุดเกิดอยู่ข้างล่างนะแต่เราไม่รู้ว่า engineer เราจะวิ่งไปถึงไหม นี่ โอเคจุดเกิดแตก โอ้โหเรียบร้อย ตายวง เอ็ม ห้า ไม่เหลืออะไรเลยอะ ต้องรอนะ หมุดไว้เครื่องบินเพื่อนมา โอเคตูมาข้าง
歩兵支援が必要だ。
วางจุดเกิดตรงนี้แล้วเราวิ่งถอยออกมาเลยดีกว่า
了解、発射。
โอเค บอกว่าขอให้ขอให้ไอ้ซากนี้มันยังบล็อก damage ให้ผมได้อยู่ อย่านะอย่าโดนนะ โอเค เฮนรี่ตกโดนตัวหนึ่ง ผมว่าได้อยู่นะได้อยู่ โอ้ย ภาพหน้าหวาดเสียว โอเคแล้วได้จุด ได้จุดแล้วก็ไปเลย ไม่เกี่ยวแล้วตรงนี้ <laughs> บอกเลยว่ามันจริง <laughs> ยืนให้เขายิงไปเลย <laughs> ก็ไม่รู้เราต้องเสี่ยงแบบเสี่ยงทำอะไรยังไง เฮ้ยผม ผมว่าน่าจะทันนะเนี่ย ยี่สิบวิ มองไม่เห็น ใกล้ไป นี่นี่นี่รูนี้ปึ๊บ ถูกแล้วไป เม็ดเดียวมันแม่นอุ๊ยนี่ไง ไม่ได้อยู่จะจบ ไม่ได้อยู่จะจบ โอ้ย หน้าสั่นหน้าสั่นอยู่หน้าสั่นอยู่ โอ้โหไม่ได้วะเม็ดเนี้ย เรียบร้อย เอ็ม สอง เอส สี่